เมนูวันหยุดที่ไม่อยากออกจากบ้าน ตั้งชื่อว่าเป็นเมนูอะไรดีคะ เพราะว่า cover มาจาก Honey Toast เหตุเกิดจากการอยากกิน Honey Toast เลยค่ะ แต่ว่าไม่อยากออกไปไหน ก็เลยเปิดตู้เอาทุกอย่างออกมาวางรวมกัน ก็เลยได้เป็นเมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราเอาอะไรมาทำกันบ้าง แล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนอะโวคาโดยังกินไม่ได้ อืม
พร้อมทานแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แอบคล้ายๆ Honey Toast อยู่เหมือนกัน พอแก้ขัดกันได้ ทุกอย่างคือของที่มีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ เช่นไอศครีม กล้วย นมนะคะ แล้วก็เนยค่ะ ส่วนตัวเป็นคนติดไอศครีมมาก เลยชอบซื้อไอศครีมติดตู้เย็นไว้ วันนี้ก็เลยเอามา mix ใส่ขนมปังทานกับนมค่ะ